แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ 425 ชื่อเสียง ข้าเคยเห็นเกาหวินเด็กคนนั้นรูปโฉมไม่เลวมีความรู้มาก ดีกว่าเกาเฉียนที่อยู่ในใจของเจ้ามาก ให้เสด็จแม่ตัดสินใจเถิดขอรับ กู้จิ่งซิววางถ้วยในมือลงดูสงวนท่าทีอย่างยิ่งทั้งยังคล้ายไม่สนใจเรื่องงานแต่งมากนัก บุตรชายอย่างเขาเกิดมาแย่งชิงของหลายอย่างจากกู้จิงหยวนได้รับความโปรดปรานจากบิดา และสถานะในจวนไปจนถึงสาวใช้ในจวนสามารถเข้าออกจวนได้ทุกที่กระทั่งบ่าวหญิงชราหรือผู้ดูแลเขาล้วนลากมาเป็นพวกได้หมดแล้ว หลังจากผ่านไปหลายปีก็รู้สึกค่อยๆหมดความหมายไป ชอบเกาเฉียนหรือไม่ พูดได้ว่าเป็นความหลงไหลมากกว่า ข้าจะไปสำนักฮั่นหลินที่เหลือเสด็จแม่จัดการก็พอ ถึงเวลาค่อยมาเตือนข้า กู้จิ่งซิวกล่าวและจากไป ส่วนกู้จิงหยวนเขาตรงไปที่ห้องหนังสือของตนเอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเป็นไปไม่ได้ที่หนานเฉินจะไม่ส่งมาหากอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองหลวง เกิดอะไรขึ้นด้านนอกและบ้านเมืองมีเรื่องราวอันใดใหญ่โตหรือไม่นั้นจำเป็นต้องอ่านจดหมาย เขาชอบส่งสือชูรักและทนุถนอมนาง ทว่าจิตใจของบุรุษควรมีน้ำใจกว้างขวางมิอาจเสแสร้งแกล้งรักได้ เพื่อทนุถนอมคนที่รักไว้อยากพานางท่องธรรมชาตินับหมื่นนับพันสายแต่ต้องเป็นโลกที่สงบสุขและกลมเกลียว กู้จิงหยวนอ่านจดหมายทีละฉบับอย่างเชื่องช้าดวงตาก็เย็นยะเยือกลงเรื่อยๆ พระพลานามัยของฮ่องเต้ก็ค่อยๆฟื้นตัว ในที่สุดองค์รัชทายาทก็ได้รับข่าว แผนการก่อกบฏบีบบังคับให้ฮ่องเต้สละราชสมบัติที่คิดไว้ไม่สามารถใช้ได้อีกแต่ยังแก้ตัวต่อไปได้ แต่ ฮ่องเต้จะให้โอกาสเขาหรือไม่ ใต้เตียงนอนจะปล่อยให้ผู้อื่นนอนกรนได้อย่างไร หากไม่มีใจคิดกบฏก็ดีไปและสามารถกอบกู้สถานการณ์ทั้งหมดได้ จากนั้นก็ลุกขึ้นเดินออกจากห้องหนังสือหนานเฉินผู้ไม่รู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อใดมาหากู้จิงหยวนโดยเฉพาะ หิมะตกหนักที่ชายแดนคงจะสงบชั่วคราวยามนี้ท่านแม่ทัพผ่อนคลายสบายใจได้ขอรับ กู้จิงหยวนตอบก่อนจะเดินไปที่เรือนเล็กๆของกู้จิงเยเว่ กู้จิงหยวนอยู่ใกล้กับกู้จินเยวมากเผื่อหากมีอะไรเกิดขึ้นเขาจะได้เข้าช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่เดินเข้าไปในเรือนเล็กๆของกู้จิงเยเว่ก็หยุดเท้าลงทันที หูประสาทสัมผัสของเขาไว้อย่างยิ่งสามารถได้ยินเสียงที่ดังมาจากโถงบุปผานั้น เกาเฉียนที่คนทั้งเมืองกำลังตามหาอยู่ในโถงบุปผา เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องจริง กู้จิงหยวนชำเลืองมองที่หนานเฉินส่งกลับไป ให้ข้าไปส่งรึหนานเฉินผงะให้เขาที่เป็นบุรุษคนเดียวไปส่งเกาเฉียนกลับอีกฝ่ายกำลังคิดอันใดอยู่ บุรุษกับสตรีอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2จะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาหนีไปกับเกาเฉียนหรือซ่อนตัวอยู่ด้วยกันหลายวันหรือไม่ ไม่ว่าจะมีคำวิจารณ์อย่างไรก็ตามต่างก็ไม่เป็นผลดีต่อความบริสุทธิ์ของเขา หนานเฉินไม่อยากให้เกิดความสัมพันธ์หลอกให้รักแล้วจากไปเช่นนั้น คิดแล้วคิดอีกก็เอาต้าจ้วงมาเป็นไม้กันสุนัข ต้าจ้วงอายุถึงวัยแล้วยังไม่มีภรรยาช่างเป็นชายหนุ่มที่น่าสงสารหากไม่คิดหาวิธีให้เขา เกรงว่าทั้งชีวิตคงไม่มีทางรู้ว่าการกอดร่างกายอันอ่อนนุ่มของสตรีจะมีความรู้สึกอย่างไร ส่วนตัวเขาเองนั้น มีสตรีในใจแล้วเพียงแค่รอนางเติบโตเท่านั้น ความคิดที่ผิดปกติและผิดรูปผิดรอยทำให้เขาไม่เคยเผชิญหน้ากับตนเองได้ ทว่าในชีวิตนี้ผู้ใดจะพิชิตลิงในใจเขาได้จริงๆ ตราบใดที่ไม่ทำร้ายนางตราบใดที่ความชอบของเขาไม่ลดลงเมื่อเด็กน้อยผู้อ่อนโยนเติบโตขึ้นเขาจะไม่ใช่คนนิสัยเสียที่ทุกคนเกลียดชัง เมื่อต้าจ้วงได้ข่าวก็มุ่นคิ้ว งานที่เกี่ยวข้องกับสตรีไม่ใช่งานที่เขาชอบแต่คำสั่งทางทหารดังขุนเขา เขาจึงกระโดดข้ามไปที่เรือนเล็กๆของกู้จิงเยเว่ในยามค่ำคืนในขณะที่คนในห้องหลับอยู่เขาก็อุ้มเกาเฉียนจากข้างในแล้วเอาไปไว้ในโรงเตี๊ยมและเฝ้าตลอดทั้งคืน เช้าวันต่อมาพ่อค้าเร่ขายเริ่มกิจการในเมืองหลวงและท้องถนนก็คับคั่งไปด้วยผู้คน ต้าจ้วงรั้งเกาเฉียนไว้แล้วจับนางไปส่งที่หน้าประตูจวนตระกูลเกาจากนั้นก็ร้องเสียงดังชัดเจนแจ่มแจ้ง ตะโกนว่าไปเรียกคนที่มีอำนาจตัดสินใจในตระกูลของเจ้าออกมา ข้ามาส่งคุณหนูเกาที่นี่มารับเอาไปเสีย เกาเฉียนร้องโวยวายปากจึงถูกปิดอีกครั้ง ต้าจ้วงไม่อยากสนใจเกาเฉียนสำหรับเขาและสตรีที่ชอบพูดล้วนแต่วุ่นวายยกเว้นซ่งสือชู ซ่งสือชูเป็นสตรีที่เขาเลื่อมใสมากที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ยิ่งไปกว่านั้นในใจของเขาซ่งสือชูก็ไม่มีเพศไปเสียแล้วดำรงอยู่ประหนึ่งความเชื่ออย่างไรอย่างนั้น คุณหนูเกาหรือ คือคุณหนูเกาจริงๆข้าเคยไปที่วัดห่วงเมี่ยว ยามนั้นคุณหนูเกานั่งอยู่บนเกี้ยวเมื่อลมพัดผ่าน จึงสามารถเห็นคนผ่านม่าน นางมีรูปลักษณ์เช่นนี้ นี่คุณหนูเกาจริงๆหรือ ไม่ใช่ คุณหนูเกาอยู่ที่หอบรรพบุรุษมิใช่หรือ แล้วผู้ใดจะไปรู้คนตระกูลมั่งคั่งสูงส่งเต็มไปด้วยเรื่องสกปรกหากเจ้าเดาได้เจ้าคงเป็นท่านอ๋องแม่ทัพแล้วจะมาขายขนมหวานที่นี่ด้วยเหตุใด ฮ่าฮ่า บนถนนมีเสียงหัวเราะเสียงต่อว่าไม่รู้จบใบหน้าของเกาเฉียนแดงก่ำด้วยความอับอาย นางกำลังหลับอยู่แท้ๆพอตื่นมาก็อยู่ในโรงเตี๊ยมแล้วด้านข้างยังมีชายร่างกำยำกำลังจ้องอีก ในสถานการณ์เช่นนั้นนางก็ไร้ปฏิกิริยาตอบสนองไปชั่วขณะ นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยามนี้ถูกคนคุมตัวมาที่หน้าจวนตระกูลเกาฟังผู้คนชั้นต่ำเหล่านี้พูดจาเกี่ยวกับนาง หากไม่ใช่เพราะนางถูกคุมตัวอยู่แล้วก็นางคงจะฆ่าชายที่แข็งแกร่งและหยาบกระด้างผู้นี้เป็นแน่ ถึงจะใช้มา5ตัวแยกร่างออกเป็นส่วนๆสับเป็นพันเป็นชิ้นยังไม่สามารถระบายความแค้นได้ ประตูจวนตระกูลเกาส่งเสียงดังเอียดแล้วเปิดออกจากด้านใน คนที่มารับเกาเฉียนมีเพียงคนเดียวคือพี่สะใภ้ของนาง ส่วนคนอื่นๆผู้ใดเล่าจะมีหน้าออกมา มีบุตรีที่ขายหน้าเช่นนี้ผู้ใดจะออกมาให้ขายหน้ากัน วางแผนการไว้เสียดิบดีทั้งหมดกลับไร้ประโยชน์ทั้งข่าวซุบซิบก่อนหน้านี้ ซ้ำยังมีชายที่มาส่งเกาเฉียนกลับมาตอนนี้อีกล้วนพิสูจน์ให้เห็นว่าเกาเฉียนอาจไม่บริสุทธิ์แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นคือแผนการที่พวกเขาจะส่งเกาหวินให้กับตระกูลกู้แผนที่วางไว้ว่าจะให้สมรสกับกู้จิงซิวก็ขาดสะบั้นไป ผู้คนด้านนอกไม่น้อยที่เคยพบเกาเฉียนผู้ปราดเปรื่องมีความสามารถโดดเด่นยื่นหน้าเข้ามาดูข้างในประตูจวนเป็นเวลานาน เมื่อเกาเฉียนเห็นความเฉยเมยในดวงตาของพี่สะใภ้ผู้อ่อนแอคนนี้นางรู้สึกราวกับว่าตนเองตกลงไปในอุโมงค์น้ำแข็ง มือและเท้าเย็นยะเยือก พี่สะใภ้ตระกูลเกาชำเลืองมองต้าจ้วงแล้วพาพวกเขาเข้าไปพร้อมกัน ชายคนหนึ่งส่งคุณหนูใหญ่กลับจวนตนเองทั้งยังอยู่ภายใต้สายตาที่จับจ้องของผู้คนคิดอันใดอยู่ จากนั้นก็หันมองต้าจ้วงที่ดูมีวรยุทธ์ ไม่แน่เขาอาจเป็นคนปล่อยข่าวลือเหล่านั้นด้วยตนเองด้วยซ้ำจุดประสงค์คือทำลายชื่อเสียงของคุณหนูใหญ่ให้คุณหนูใหญ่แต่งออกไปอย่างไม่สมฐานะ ในสถานการณ์เช่นนี้คงต้องแต่งเช่นนี้แล้ว หากเจ้าไม่แต่งกับชายร่างกำยำตรงหน้าแล้วจะแต่งกับผู้ใดได้อีก สำหรับการแต่งงานระหว่างตระกูลเกากับจวนอ๋องจิงนั้นยังคงเป็นแผนระยะยาว ในเมื่อ เรื่องขายหน้าครั้งนี้ ต้าจ้งเดินเข้าไปในจวนของตระกูลเกาคงไม่สามารถออกมาได้ภายในระยะเวลาสั้นๆแน่นอน อย่างไรเสียการเดินเข้าประตูมาเช่นนี้หมายถึงการเป็นเขยของตระกูลเกาแล้วนอกเสียจากว่าจะปล่อยให้เกาเฉียนตาย ในจวนอ๋องจิง ด้านพระชายากัดฟันตนเองจนแทบจะละเอียดอยู่แล้วเมื่อได้ฟังข่าวลือด้านนอกว่าเกิดอะไรขึ้น เกาเฉียนไม่พอใจกู้จิ่งซิวจึงกล้าหนีไปกับอดีตทหารที่ไม่มีอำนาจอะไรเช่นนั้นหรือ อยู่ข้างนอกหลายวันแล้วกลับมาพร้อมกับเมล็ดที่ฝังอยู่ในท้องของนาง บุตรชายของตนเป็นคนที่มีอนาคตสดใสกลับถูกคนกล่าวหาว่าภายนอกดูดีแต่ใช้การไม่ได้